ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสสวิมลปรีชาพรกุลนะคะ หรือว่าคุณหมอแจนนะคะ เป็นสูตินรีแพทย์ผู้ชำนาญการเกี่ยวกับเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ที่จีเนียไทยแลนด์ค่ะ ค่ะถ้วยอนามัยนะคะจริงๆก็เป็นที่รู้จักในต่างประเทศเนี่ยมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเพิ่งมีการนำเข้ามาใช้กันนะคะฉะนั้นก็วันนี้หมอก็จะมาแนะนำนะคะว่าถ้วยอนามัยเนี่ยคืออะไรนะคะแล้วก็ใช้ยังไงบ้างนะคะเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะคะค่ะถ้วยอนามัยนะคะมันก็เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะคะที่สำหรับใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะเพื่อรองรับประจำเดือนของเราเมื่อเรามีประจำเดือนนะคะซึ่งอาจจะมีวัสดุหลายๆแบบในท้องตลาดให้เลือกใช้นะคะอย่างที่หมอถืออยู่เนี่ยเป็นวัสดุที่เรียกว่าซิลิโคนนะคะซึ่งจะพบว่ามีการแพ้น้อยมากอันนี้ก็คือถ้วยอนามัยนะคะทีนี้เวลาเราจะใส่เนี่ยขั้นตอนก็คือง่ายๆเลยนะคะ1ก็คือการบีบนะคะที่2ก็คือการพับซึ่งการพับนี่ก็มีหลายๆรูปแบบหมอจะให้ดูวิธีรูปแบบที่นิยมกันนะคะก็คือตั้งแต่เป็น C4 ก็คือแบบนี้ C4 หรือว่าจะเป็น 7-4 แบบนี้ นะคะหรือว่าเป็น Pinch down แบบนี้ นะคะ พิงค์ดาวนี่ก็เป็นรูปแบบที่ค่อนข้างนิยมเพราะว่าขนาดที่ใส่เข้าไปมันจะค่อนข้างเล็กนะคะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะสอดเข้าไปข้างในนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการใส่ถ้วยอนามัยที่ถูกต้องเนี่ยนะคะก็อาจจะดูตั้งแต่เข้าไปได้แต่ลึกจนถึงประมาณ1เซนใต้จากปากมดลูกหรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้นะคะแต่ไม่ควรจะลึกจนเกินไปเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของการลีกได้เหมือนกันนะคะฉะนั้นก็คือตำแหน่งนะคะก็อาจจะอยู่ได้ตั้งแต่ตรงนี้นะคะหรือตรงนี้ก็ได้นะคะแต่ก็ไม่ควรจะต่ำมากจนโผล่ออกมานอกช่องคลอดคืออย่างน้อยต้องให้เข้าไปจนหมดหรือออกมาเพียงเล็กน้อยเพราะว่า จุกของถ้วยอนามัยเนี่ยค่ะทุกยี่ห้อเนี่ยจะตัดได้
ถ้ายังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนจะมีปัญหาหรือไม่ แล้วก็เจ็บไหมคะ
ก็เป็นคำถามที่พบได้บ่อยสำหรับทุกคนนะคะที่มักจะถามว่าเอ๊ะถ้าเราไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเราจะสามารถที่จะใช้ถ้วยอนามัยได้ไหมนี่ก็คือว่าถ้าเกิดเราอายุประมาณ 20 ขึ้นไปนะคะหมายถึงว่าเราใช้ชีวิตมาสักระยะหนึ่งแล้วโตมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะการทำกิจกรรมในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นวิ่งเดินเยินขี่จักรยานต่างๆเนี่ยจะทำให้เยื่อพรหมจารีมีการยืดออกแล้วโดยปกติเนี่ยเยื่อพรหมจารีมีช่องให้ประจำเดือนเราออกอยู่แล้วไม่ได้เป็นที่ปิดตันนะคะเวลาเราโตขึ้นมามีกิจกรรมต่างๆเนี่ยเยื่อพรหมจารีจะถูกยืดออกแล้วก็จะมีช่องที่สามารถที่จะใส่ถ้วยอนามัยได้แต่ถามว่าผู้ใช้ที่อายุน้อยนะคะแล้วก็ไม่มีประสบการณ์แล้วก็ไม่เข้าใจเกี่ยวกับสรีระร่างกายของตัวเองมากนักเนี่ยถ้าจะเริ่มใส่หนึ่งต้องมีความเข้าใจก่อนว่าสรีระร่างกายเราเป็นยังไงอันที่2ก็คือเลือกขนาดของถ้วยอนามัยให้เหมาะสมถ้าเกิดอายุน้อยแล้วก็ไม่เคยมีบุตรเนี่ยควรจะเลือกถ้วยอนามัยที่มีขนาดเล็กรวมถึงการใช้สารหล่อลื่นเข้ามาด้วยคำถามอีกอันนึงที่ถามว่าเจ็บไหมเนี่ยอย่างที่บอกถ้าผู้ใช้มีความเข้าใจเกี่ยวกับสรีระร่างกายของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะมีความเข้าใจในผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองเลือกใช้ก็จะสามารถใส่ได้โดยที่ไม่เจ็บมากแต่จะถามว่าสบายมากไหมก็อาจจะไม่ใช่ว่าแบบสบายมากแต่ว่าก็คือหลังจากที่เราได้เรียนรู้กับมันเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่า มีความไม่มั่นใจแล้วก็มีความเครียดกับมันเยอะมากเนี่ยนะคะจริงๆหมอก็ไม่ได้แนะนำให้ต้องแบบไปบังคับให้ตัวเองต้องใช้
คะถ้าใช้ถ้วยอนามัยแล้วจะทำให้มีปัญหาช่องคลอดขยายไหมคะ
คือช่องคลอดเนี่ยมันเป็นเนื้อเยื่อที่มีความยืดหยุ่นสูงมากนะคะขนาดคนที่เคยคลอดลูกมาแล้วเนี่ยช่องคลอดก็สามารถกลับมากระชับได้อีกครั้งส่วนอันที่2ขยายหรือไม่ขยายส่วนใหญ่น่าจะพูดถึงกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานส่วนล่างหรือว่า pelvic floor muscle มากกว่าซึ่งมันคือกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆช่องคลอดด้านล่างค่ะหรือปากช่องคลอดแต่ส่วนด้านในที่เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนะคะมันไม่ได้มี part ที่เกี่ยวข้องกับความกระชับอะค่ะ
แล้วสามารถขับถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระในขณะที่ใส่ถ้วยอนามัยได้ไหมคะ
ช่องปัสสาวะช่องคลอดและทวารหนักเนี่ยเป็นช่องที่อยู่คนละช่องกันอยู่เรียงกันท่อปัสสาวะอยู่ด้านหน้าช่องคลอดอยู่ตรงกลางแล้วก็ท่อทวารหนักอยู่ด้านหลังฉะนั้นการใส่ถ้วยอนามัยเนี่ยไม่มีผลต่อการปัสสาวะและก็อุจจาระค่ะ
ใส่เวลานอนประจำเดือนจะไหลย้อนกลับไหมคะ
ถามว่าไหลย้อนกลับเข้าไปในตัวเราไหมไม่นะคะก็เหมือนกับภาวะปกติที่เราใส่ผ้าอนามัยหรือว่าแบบสอดนะคะยังไงประจำเดือนก็จะไหลออกมาอยู่แล้วซึ่งมันก็อาจจะมีการกองอยู่ขึ้นอยู่กับท่านอนนะคะถ้าเกิดนอนหงายมากก็อาจจะมีการไปพูกองอยู่ช่องคลอดด้านหลังเยอะหน่อยฉะนั้นถ้าการใส่ถ้วยอนามัยก็เหมือนกันเพราะว่าเราใส่ถ้วยแล้วเข้าไปรองรับอยู่ในช่องคลอดอยู่แล้วดังนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าจะมีการย้อนกลับของประจำเดือนเข้าไปในร่างกายไม่มีค่ะ
มันคือการที่ไม่ได้ขับเลือดเสียออกมาหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ เพราะว่าจริงๆถ้วยอนามัยนะคะทุกยี่ห้ออะค่ะก็จะมีการแนะนำไม่ให้ใช้ถ้วยอนามัยเกิน 12 ชั่วโมงอยู่แล้วนั่นก็หมายความว่าเป็นระยะเวลาปลอดภัยของการมีประจำเดือนอยู่ในช่องคลอดระยะเวลาหนึ่งนะคะที่จะไม่ก่อให้เกิดการติดเชื้อใดๆนะคะฉันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเลือดเสียอะไรที่เก็บไว้ในร่างกายค่ะ
แล้วเคยมีใครที่ใช้แล้วแพ้ถ้วยอนามัยไหมคะ
ยังไม่มีรายงานทางการแพทย์บอกว่ามีคนแพ้ถ้วยอนามัยเพราะส่วนใหญ่ถ้วยอนามัยเนี่ยที่ผลิตในตลาดปัจจุบันเนี่ยจะเป็นกลุ่ม latex free แล้วก็เป็นซิลิโคนหรือว่าเป็น medical grade ต่างๆซึ่งพบการแพ้น้อยมากก็โดยสรุปนะคะถ้วยอนามัยเนี่ยมันเป็นทางเลือกอันนึงการรองรับประจำเดือนเนี่ยก็มีตัวเลือกมากมายนะคะตั้งแต่ถ้วยอนามัยผ้าอนามัยหรือถ้าในแบบสอดฉะนั้นก็คือให้เราเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองนะคะแล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะ